ใช่น้องไลน์มาบอกว่างานวันนี้หนูแบกเอง
แต่ว่าพี่ซีพักได้
อะไรนะฮะ
พี่ซีพักได้
อ๋อทำด้วยกันนะครับผม
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเป็น energy
ใช่แต่ให้น้องน้องจะแบกเองอะไรเงี้ยพูดแบบเออสบายใจแล้ว
ว่าเหมือนเราเป็นลำไส้อักเสบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วน่าจะทริปเชียงใหม่ฮะกินเยอะแล้วเป็นคนแบบว่ากระเพาะแบบว่าอ่อนด้วยลำไส้อ่อนอะไรเงี้ยแล้วกินทั้งแบบส้มตำหมูกระทะบางอย่างก็สุกไม่สุกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็กลับมากรุงเทพก็สั่งพวก ไก่นักเก็ตกินต่อตอนดึกอะไรเงี้ยตื่นมาก็แบบว่าก่อนทำงานก็ แน่นท้องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับผม
อาการมันหนักไปไหนเอออาการมันหนัก
ไปหาหมอวันหลังจากทำงานเลยครับผมโอ้โหหนักไหมหนักหนักอยู่ครับเพราะว่าปกติไม่เคยเป็นบ่อยด้วยแล้วรู้สึกตอนนั้นแบบแอบทรมานอยู่แต่ก็สู้ตายครับผมแล้วก็2 วันกินยาก็ดีขึ้นแล้วครับผม
แต่ไม่ต้องถึงขั้น admit นอนโรงพยาบาล
ทั้งชีวิตเกิดมายังไม่เคย admit เลยฮะ แต่อยาก admit มากเลย
จะได้นอนใช่ไหม
<laughs> ยังไม่เคยได้นอนครับผมใช่หมอบอกที่จริงอะนอนได้เติมน้ำเกลือแต่เขาบอกกินเกลือแร่แทนได้ใช่ก็โดนเข็มไปอะไรเงี้ย
แล้วนี่คือดีขึ้นแล้วเหรอตอนเนี้ย
หายปวดท้องแล้วแต่รู้สึกเหมือนแพ้อากาศอ่ะใช่เจ็บคอนิดนึง
อย่างนี้หมอว่าเขาต้องให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะหลังจากนี้อะ
ระวังอะไรเป็นพิเศษก็ ไม่มีเรื่องการกินครับผมก็กินข้าวต้มครับผมก็กินยาให้ครบ5 วันตามหมอบอกครับผมใช่
ต่อไปจะกินอะไรต้องระวังมากขึ้นไหมพี่ซี
อย่างนี้มัน เข็ดเลยไหมเนี่ย
อุ้ยจริงๆเข็ดไปก็นิดนึงเพราะว่าปกติกินส้มตำหรือกินอะไรแซ่บๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าปวดท้องเร็วมากอะไรเงี้ยใช่
คือปกติก็เป็นคนไวต่อ
เป็นปกติอยู่แล้วใช่
แต่ก็ไม่เคยเข็ดหรอกินอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
เอ้ยเข็ดเถอะครับถ้าเป็นอย่างงี้
เออแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหต้องล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้นอ่อนเพลียอ่อนแรง
โอ้ยก็วันแรกก็หนักอยู่ฮะกลับห้องไปก็แบบอ่อนล้า
หลังแฟนๆทราบข่าวก็ส่งกำลังใจมาค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ใช่ตอนแรกเหมือนตอนแรกไม่อยากบอกใครไงกลัวทุกคนเป็นห่วงแล้วก็เหมือนออกงานแล้วเหมือนมีคนดูก็ ก็เลยทวิตบอกทุกคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาแบบเป็นห่วงกันอะไรเงี้ย
เห็นน้องก็มีวันทวิต
ใช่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 น้องไลน์มาบอกว่างานวันนี้หนูแบกเอง
แต่ว่าพี่ซีพักได้
อะไรนะฮะ
พี่ซีพักได้
อ๋อทำด้วยกันครับผม
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเป็น energy
ใช่แต่ให้น้องน้องจะแบกเองอะไรเงี้ยพูดแบบเออสบายใจแล้ว
แฟนๆก็กลัวหายไม่ทันรอบ final วัน27
วิทันครับผมทันไม่รับรองไม่เอาไปติดใครแน่แน่นอนครับผมไม่เป็นโรคติดต่อครับ
ก็คือไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือพักปกติ
ใช่ครับพักปกติใช่แค่แพ้อากาศนิดนึง
มันทำให้เราต้องแบบหาเวลาพักผ่อนได้มากเยอะมันอาจจะทำให้เราแบบร่างกายอ่อนแอได้ง่ายขึ้นเนี่ยเพราะเราทำงานเยอะ
จริงๆนะเชียงใหม่หนาวครับเชียงใหม่หนาวตอนไปทำบุญแล้วเหมือนแบบไปทัศนศึกษาเหมือนออกวัดอะไรเงี้ยเดินทางเยอะอะไรเงี้ยอากาศเย็นด้วยแต่ละที่
ตอนนี้ก็คือเป็นหวัดแพ้อากาศปกติใช่ไหมไม่ได้แบบ
แพ้อากาศน่าจะแพ้อากาศปกติครับผมเจ็บคอนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นหายห่วงครับทุกคน
แต่ก็ออกงานสู้ตายเหมือนกันเนาะพักบ้าง
อุ้ยแต่มีเวลาพักขึ้นเยอะครับผมก็สนุกครับ
หลังจากนี้ยังมีงานอีกไหมคะ
อุ้ยมีโอ้ยมีหลายโปรเจกต์เลยครับผมเดี๋ยวก็มีซ้อม fan meet fan con อีกครับ Cutie Pie Cutie Love อีกครับผมใช่
งานแน่น
แน่นได้อีกฮะ
ยังไหวนะคะ
<laughs> จริงๆเราเขาเรียกว่าวันนี้น้องถ่ายซีรีส์ไงก็มีเวลาพักแบบมาเป็นตัวแทนของบ้านนะครับผมแม็กทอมมี่ซีครับ
แต่จริงๆการพักผ่อนน้อยมันส่งผลไหมคะพี่ซีกับ
โอ้ยจริงๆเรื่องสุขภาพเคยบอกทุกคนแบบว่าต้องดูแลตัวเองครับผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนี่ไปแบบว่าไปหาหลวงพ่อที่เชียงใหม่ครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนอวยพรกับแฟนคลับทุกคนก็บอกว่าขอให้อวยพรเรื่องสุขภาพก่อนซึ่งเราอวยพรสุขภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราสุขภาพดีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีความสุขทำงานได้หาเงินได้ได้ใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างพอมันเริ่มเข้าปีใหม่มีไปดูดวงไหมว่าสุขภาพเราจะเป็นยังไงปีหน้าเนี่ย
อุ๊ยยังเลยครับผมใช่มีแต่สายมูเนี่ยพี่ออฟพามูซีรีส์พามูโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือมูแต่เรื่องงานไม่ได้มูเรื่องสุขภาพ
อุ้ยจริงสุขภาพก็ด้วยครับผมใช่จริงๆเหมือนมูก็เรารู้สึกเหมือนเป็นการทำบุญแล้วสบายใจอย่างหนึ่งด้วยครับผมและได้ไปกับทางค่ายด้วยไปกับหนูด้วยเงี้ย enjoy เหมือนไป relax กลับบ้านดูมันดิด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ